ตุน ท็อปหนองเตาปูน แล้วปิดท้ายด้วยโป้งเหน่งหนองเตา หนองลำมะตุน เบลเบลบังนะ โอ้สีเหลืองนำด้วยนางลำ แล้วก็ตามด้วยดำดำขาว เออส่วนสีฟ้าครับนำไปด้วย กะน้องเกดแล้วก็ใบเตยกรอวบ แบะน้องจีปิดท้ายด้วย ด้วยน้องลำมะตุน สี เขียวมองไม่เห็น มีตัวอะไรไม่รู้บังอ๋อสีเขียวนำมาด้วยเคโลนะครับของญี่ปุ่นครับ ตามมาด้วยอะไรเนี่ย แล้วก็ตามมาด้วยขวัญใจพี่เกมนะครับ เฮ้ยขยับโต๊ะถ้วยเข้ามาดิ ตามมาด้วยลูกสาวตำรวจแล้วปิดท้ายด้วย สาวหนองควาย โอ้เปลี่ยนตัวครับ โอ้สีเหลืองเปลี่ยนตัวครับเขาไม่ชำนาญครับต้องส่งผู้ชำนาญการมา นักกีฬาพร้อม วิ่งให้ดีไม้ห้ามหลุดนะครับ เตรียมตัว ไม้ห้ามหลุดนะครับไม้ห้ามหลุด สีเหลืองนำมาสีเขียวแทนสีเขียวแทนสีเขียวเข้าไปแล้ว ผลปรากฏว่าสีเขียวนำเข้าไปครับสีฟ้าทำท่าว่าจะดีนะครับแต่สุดท้าย ท่าดีแต่ที เหลวครับเหลวเหลว